สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับโครงการธุรกิจ Canva นะคะ สมาชิกในกลุ่มค่ะ ศูนย์ศูนย์สี่ นางสาว Threeluck poonsak ศูนย์ศูนย์ห้า นายอภิสิทธิ์แซ่อึ้ง ศูนย์สามหก นายปวีพล เทพานนท์ ศูนย์หนึ่งสอง นายจตุรงค์เทพารักษ์ ศูนย์หนึ่งหก นางสาวจุลจิตแชมป์โสภา ศูนย์หนึ่งเจ็ด นางสาวมุญชยานาคนาคา ศูนย์สองห้า นางสาวรัตดาโพงาม ศูนย์ห้าสาม นางสาวพรเพ็ญจันงาม ความหมายของการเงิน การเงินหมายถึงกิจกรรมที่เกี่ยวกับการบริหารเงิน ซึ่งรวมถึงธนาคาร หนี้ เครดิต ตลาดหุ้น เงิน และการลงทุน การเงินครอบคลุมครอบคลุมถึงขั้นตอนการดูแลเกี่ยวกับเงินธุรกิจและการเงินส่วนบุคคล ข้อดีของ Canva คือเรื่องของราคาที่คุ้มค่า ซอฟต์แวร์ออกแบบกราฟิกส่วนใหญ่จะมีราคาสูง Canva มีการเสนอแผนที่หลากหลายเพื่อให้เหมาะกับทุกงบประมาณของผู้ใช้ เริ่มต้นพื้นฐานที่เปิดให้ใช้งานได้ฟรี นอกจากนี้ยังมีการเสนอแพ็กเกจสำหรับองค์กรขนาดใหญ่ ซึ่งรวมถึงการสร้างแบรนด์แบบกำหนดเอง เพื่อรองรับความต้องการของผู้ใช้ที่หลากหลาย ตั้งแต่กราฟิกโซเชียลมีเดียไปถึงการนำเสนอและรายงาน รวมถึงไอคอน ภาพประกอบ และภาพถ่ายที่สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ Canva ยังมีเครื่องมือการทำงานร่วมกันที่หลากหลาย ทำให้ทีมสามารถทำงานร่วมกันในโครงการออกแบบได้อย่างง่ายดาย Canva ช่วยให้ผู้ใช้สร้างและบันทึกสีแบบอักษรและโลโก้ของแบรนด์ของตนเอง เพื่อให้มั่นใจว่าการออกแบบทั้งหมดของพวกเขามีความสอดคล้องกัน Canva ยังมีทรัพยากรด้านการศึกษาอีกมากมาย เพื่อช่วยให้ผู้ใช้พัฒนาทักษะการออกแบบแพลตฟอร์มดังกล่าว สอนและสอนหลักสูตรในหัวข้อต่างๆ เช่น การออกแบบกราฟิก การสร้างแบรนด์ และการตลาดบนโซเชียลมีเดีย สามารถรับใบรับรองในสาขาวิชาการออกแบบต่างๆ
โดยรวมแล้ว Canva ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มการออกแบบกราฟิกหนึ่งที่ทรงพลังและหลากหลาย ซึ่งมอบสิทธิประโยชน์มากมายสำหรับบุคลากรและธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้จัดการโซเชียลมีเดียที่ต้องการสร้างกราฟิกที่สะดุดตา Canva เน้นการเปลี่ยนแปลงโดยการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ร่วมกับการออกแบบชิ้นงานในการศึกษาจนไปถึงการออกแบบชิ้นงานเพื่อใช้ในทางธุรกิจต่างๆ เมื่อกลุ่มเป้าหมายของเขาสามารถช่วยเหลือการทำงานของคนเหล่านี้ได้หลายกลุ่มนะคะ ด้านการแข่งขันแม้ Canva จะมีคู่แข่งมากมาย ซึ่งเป็นคู่แข่งทั้งทางตรงและทางอ้อมบ้าง แต่เมื่อมองให้ชัดขึ้นดูเหมือนว่า Canva จะเป็นผู้นำในด้านการตลาดกราฟิกออนไลน์แบบฟรี ด้านลูกค้า ประสบการณ์ของลูกค้าคือประชาสัมพันธ์เต็มรูปแบบที่มีลูกค้ากับแบรนด์โดยจะพิจารณาการเดินทางของลูกค้าทั้งหมดตั้งแต่การค้นพบแบรนด์จนไปถึงการซื้อและอื่นๆ Canva ตระหนักถึงความสำคัญของคำแนะนำและการแฮ็ก ในฐานะกลยุทธ์การตลาดเนื้อหา Canva สื่อสารกับลูกค้าเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งรวมถึงการอภิปรายเกี่ยวกับปัญหาการออกแบบที่ลูกค้ากำลังเผชิญอยู่ คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า Canva ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการมอบประสบการณ์ที่ดีให้แก่ผู้รับค่ะ
ครับ ต่อไปในส่วนของการปรับแต่งของ Canva นะครับนำเสนอตัวเลือกในการปรับแต่งที่หลากหลายครับ แพลตฟอร์มนี้ยังทำให้ผู้ใช้สามารถค้นค้นหาภาพที่สมบูรณ์แบบสำหรับการออกแบบของตนได้อย่างง่ายดาย ก็จะมีคุณลักษณะการทำงานร่วมกัน Canva ช่วยช่วยให้ผู้ใช้สามารถทำงานออกแบบร่วมกันกับผู้อื่นได้แบบเรียลไทม์ผู้ใช้สามารถแบ่งปันการออกแบบแสดงความคิดเห็นและแก้ไขข้อมูล ทั้งหมดนี้ทำได้ในแพลตฟอร์มเดียว การเข้าถึงผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่ทำให้ผู้ใช้สามารถแก้ไขงานออกแบบได้ง่ายในขณะเดินทาง แอปนี้ยังมีฟีเจอร์หลากหลายเหมือนกับแพลตฟอร์มเวอร์ชันเดสก์ท็อปก็จะมีการทรัพยากรทรัพยากรการเรียนรู้ Canva นำเสนอทรัพยากรทรัพยากรการเรียนรู้ที่หลากหลาย รวมถึงบทสอนหลักสูตรและแรงบันดาลใจในการออกแบบ เพื่อช่วยให้ผู้ใช้พัฒนาทักษะด้านการออกแบบได้ดียิ่งขึ้น ต่อไปก็จะเป็นด้านบริษัทนะครับหนึ่งคนทั่วไป ก็เป็นนักออกแบบได้ถ้ามี Canva ไม่ว่าใครๆก็สามารถออกแบบที่น่าทึ่งได้โดยแพลตฟอร์มนี้ ด้วยการใช้ประโยชน์จากพลังของเครื่องมือ การออกแบบใช้งานง่าย คุณจะสามารถออกแบบที่สวยงามเป็นมืออาชีพได้ในเวลาไม่นาน สอง Canva ใช้งานได้ง่ายและมีและเป็นมิตรต่อผู้ใช้ข้อดีของการใช้ Canva คือการคลิกเพียงไม่กี่ครั้งก็สามารถออกแบบได้ โดยใช้ Canva ด้วยเครื่องมือที่ใช้ง่ายและแพลตฟอร์มที่หลากหลาย สาม Canva เป็นมิตรต่องบประมาณในกระเป๋า การสร้างกราฟิกที่ดูเป็นมืออาชีพโดยไม่ต้องเสียเงินมาก สามารถใช้ Canva เวอร์ชันฟรีเพื่อสร้างการออกแบบพื้นฐานและอัปเกรดเป็นแผนการชำระเงินคุณสมบัติเพิ่มเติมได้ สี่ Canva มีแพลตฟอร์มและองค์ประกอบที่หลากหลาย Canva เป็นแพลตฟอร์มออกแบบออนไลน์ฟรีที่ให้ผู้ใช้มีเทมเพลตและองค์ประกอบต่างๆ มากมาย เพื่อสร้างกราฟิกเป็นมืออาชีพ
ห้า
ค่ะ ห้า เทมเพลตสามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นแบบกำหนดเองได้ Canva เป็นเครื่องมือออกแบบกราฟิกที่ใช้งานง่ายซึ่งมีเทมเพลตมากมายสำหรับสร้างงานออกแบบที่กำหนดเองด้วยอินเทอร์เฟซแบบลากและวางที่ใช้งานง่าย คุณสามารถสร้างกราฟิกระดับมืออาชีพได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องเรียนรู้ซอฟต์แวร์การออกแบบที่ซับซ้อน หก มอบรูปลักษณ์ที่เป็นมืออาชีพ ไม่ว่าคุณจะต้องการใบปลิวธรรมดาสำหรับงานอีเวนต์ หรืองานนำเสนอที่สวยงาม Canva มีทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อให้งานออกแบบของคุณดูมีดูเป็นมืออาชีพ นอกจากนี้คุณไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์นักออกแบบหรือการออกแบบกราฟิก เพราะคุณสามารถใช้ Canva เพื่อสร้างภาพที่สวยงามได้ เจ็ด เสนอการใช้ภาพถ่ายสต็อก Canva นั้นมีตัวเลือกมากมายสำหรับการสร้างงานออกแบบคุณภาพระดับมืออาชีพ ตัวเลือกหนึ่งคือ การใช้การถ่ายภาพสต็อก คลังภาพสต็อกของ Canva นั้นใหญ่และครอบคลุมหัวข้อต่างๆ มากมาย ทำให้ง่ายต่อการค้นหา ภาพที่สมบูรณ์แบบสำหรับโครงการของคุณ แปด ความสามารถในการเข้าถึงและระหว่าง ความสามารถในการเข้าถึงระหว่างทีมงาน Canva เป็นเครื่องมือออกแบบออนไลน์ที่ยอดเยี่ยมที่ช่วยให้บุคคลและธุรกิจสามารถสร้างกราฟิกและคุณภาพสูงได้ฟรีหรือด้วยต้นทุนที่เป็นมิตร พวกเขาได้เพิ่มฟีเจอร์ที่ให้ทีมสามารถทำงานร่วมกันในการออกแบบคุณลักษณะใหม่นี้เหมาะเหมาะสำหรับธุรกิจและองค์กรที่ต้องการสร้างสื่อทางการตลาดร่วมกันหรือต้องการทำงานร่วมกันในโครงการ เก้า แชร์บนโซเชียลมีเดียและตั้งเวลาโพสต์ได้สะดวก Canva ให้คุณสามารถแชร์ภาพของคุณโดยตรงไปยังโซเชียลเน็ตเวิร์กชั้นนำบางแพลตฟอร์มเช่นเดียวกับโปรแกรมแก้ไขภาพออนไลน์ส่วนใหญ่เมื่อเร็วนี้เร็วๆนี้ Canva ได้เพิ่มโพสต์การตั้งเวลาลงในโซเชียลมีเดียรวมถึงทวิตโปรไฟล์เฟซบุ๊กกลุ่มหน้าเฟซบุ๊ก
ครับ ต่อไปจะเป็นประวัติความเป็นมาของ Canva นะครับ Canva เป็นแพลตฟอร์มการออกแบบกราฟิกนะครับที่ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็คลังเทมเพลตมีคลังเทมเพลตมีกราฟกราฟิกองค์ประกอบการออกแบบอื่นๆนะครับที่กว้างขวางจึงกลายเป็นเครื่องมือที่เหมาะสมสำหรับธุรกิจนะครับ บุคคลและองค์กรที่ต้องการสร้างชิ้นงานกราฟิกที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็ง่ายดายนะครับ Canva ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบสอง นะครับ ในซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับ พวกเขาใช้เวลาปีแรกเนี่ยในการสร้างแพลตฟอร์ม ซึ่งเริ่มเปิดตัวในฐานะเครื่องมือออนไลน์สำหรับสร้างและแบ่งปันกราฟิกนะครับ Canva ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วนะครับทำให้บริษัทขยายการดำเนินงานและเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆให้กับแพลตฟอร์มนะครับ ในปี สองพันสิบหก นะครับ บริษัทได้เปิดตัว Canva for Work นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม สมัครรับข้อมูลที่มีฟีเจอร์และเครื่องมือเพิ่มเติมสำหรับธุรกิจและองค์กรต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ Canva ยังเปิดตัวแอป iOS นะครับ ซึ่งช่วยให้ผู้สร้างผู้ใช้เนี่ยครับสร้างและแก้ไขงานออกแบบบนอุปกรณ์พกพาของตนได้นะครับในในปี สองพันสิบหก นะครับ ต่อมาครับปีปัจจุบันนะครับ Canva มีผู้ใช้งานหลายล้านคนทั่วโลกนะครับ และกลายเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มการออกแบบที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ
กลยุทธ์การเติบโตก้าวกระโดดของ Canva นะคะ เมื่อพูดถึงเครื่องมือออกแบบกราฟิกในปัจจุบัน ย่อมมีตัวเลือกมากมาย แต่หนึ่งในเครื่องมือออกแบบกราฟิกที่ได้รับความนิยมสูงสุดในหมู่ธุรกิจ และผู้ประกอบการคงไม่ใช่ในใครนอกจาก Canva ด้วยจุดเด่นที่ใช้งานง่ายทำให้มันได้รับความนิยมอย่างมาก หนึ่งนะคะ มุ่งเน้นไปที่ผู้ซื้ออย่างสมบูรณ์ค่ะ Canva รองรับลูกค้าสองประเภท กลุ่มแรกคือได้แก่ ผู้ที่ได้รับการออกแบบในงานประจำวันแต่ยังทำได้ไม่ใช่เชี่ยวชาญนัก อาทิ นักการตลาด บล็อกเก็ต และนำออกแบบกราฟิกที่ยังไม่มีการประสานการ ถัดมาคือผู้ใช้ทั่วไปที่ต้องการทำการเอ่อการ์ดเชิญ หรือการอวยพรแบบสวยๆนะคะ Canva เน้นผู้ซื้อเป็นหลักและเห็นได้ชัดในวิธีต่างๆ ดังนี้ค่ะ อินเทอร์เน็ต ใช้งานง่าย Canva ออกแบบโดยคำนึงถึงผู้ซื้อเป็นหลัก ฟังก์ชันการลากและวางของแพลตฟอร์ม เทมเพลตที่สร้างไว้ล่วงหน้า และเครื่องมือแก้ไขที่ใช้งานง่ายช่วยให้ซื้อสร้างกราฟิกที่ดูแลเป็นมืออาชีพ ราคาย่อมเยา โครงสร้างราคาของ Canva มุ่งเน้นไปที่ผู้ซื้อ แพลตฟอร์มดังกล่าวเสนอแผ่นบริการฟรีที่มีเครื่องมือออกแบบพื้นฐาน และแผ่นบริการชำระเงินมีราคาที่จ่ายได้ ทำให้เข้าถึงได้ทั้งบุคคลและธุรกิจ คลังเทมเพลตขนาดใหญ่นะคะ Canva มีหลักเทมเพลตการออกแบบมากมายที่ควบคุมกรณีการใช้งานที่หลากหลาย ตั้งแต่กราฟิกโซโซเชียลมีเดียไปถึงนามบัตร องค์ประกอบการออกแบบที่ปรับได้ องค์ประกอบการออกแบบของ Canva สามารถปรับแต่งได้ ทำให้ผู้ซื้อสามารถปรับแต่งและปรับออกแบบให้เหมาะกับความต้องการ โดยเฉพาะของตนได้ตั้งแต่การเลือกแบบตัวอักษรไปจนถึงแบบฟอร์มสี ผู้ซื้อมีความยืดหยุ่นในการออกแบบแต่ละแบบของตนเอง มีฝ่ายสนับสนุนลูกค้าที่แข็งแรง Canva เสนอฝ่ายสนับสนุนลูกค้าเพื่อช่วยเหลือผู้ซื้อเกี่ยวกับปัญหาใดๆที่พวกเขาอาจจะพบขณะใช้แพลตฟอร์ม สอง นะคะ มีหน้าแลนดิ้งที่ยอดเยี่ยม ในกรณีการใช้งานส่วนใหญ่ Canva มีหน้าแลนดิ้งเพจหลักๆสองหน้า หน้าที่หนึ่งสำหรับการสำรวจและอีกหน้าหนึ่งสำหรับความคิดสร้างสรรค์ ผู้ค้นหาทั้งสองประเภทกำลังมองหาโซลูชันเช่น Canva แต่แนวทางของพวกเขาแตกต่างกัน
หน้าแรกโฮมเพจของเว็บไซต์ Canva นั้นเรียบง่าย ซึ่งเหมาะกับการเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ทันทีที่ผู้เยี่ยมชมเข้ามา Canva มีบริบทบางอย่างเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในแพลตฟอร์ม แต่ให้รูปภาพหรือกราฟิกซึ่งเป็นจุดสนใจหลักของตัวทำเงินเป็นตัวพูดทั้งหมด ซึ่งเป้าหมายหลักของ Canva คือการทำให้ผู้เข้าชมลงชื่อสมัครใช้ผลิตภัณฑ์ของตน และบรรลุเป้าหมายนี้โดยทำให้การลงทะเบียนนั้นง่าย สาม มีบล็อกทำหน้าที่เป็นพื้นที่ให้ข้อมูล Canva มีบล็อกที่ครอบคลุม ซึ่งมีเนื้อหาสามประเภทกว้างๆ ได้แก่เนื้อหาเกี่ยวกับการเรียนรู้ ดึงดูดใจนักออกแบบที่ต้องการพัฒนาทักษะของตน เนื้อหาเกี่ยวกับการออกแบบ เหมาะสำหรับนักออกแบบและนักการตลาดที่กำลังมองหาแนวคิดใหม่ๆ
สี่ มีจุดหมายที่ชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Canva จะเป็นผู้นำในด้านการตลาดกราฟิกออนไลน์แบบฟรี ด้วยความที่ใช้งานง่ายหลากหลาย ด้วยโซลูชันสำหรับทุกสิ่ง ตั้งแต่การสาธิตขององค์กรไปจนถึงการบล็อกโพสต์ยามว่าง พวกเขาพยายามรักษาสถานะที่ดีกว่าคู่แข่ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การตลาดเนื้อหาของพวกเขา ห้า นะคะ มีพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ที่แข็งแกร่ง Canva ได้สร้างพันธมิตรเชิงกลยุทธ์กับบริษัทต่างๆ เช่น Dropbox Google Drive และ Instagram ซึ่งช่วยขยายการเข้าถึงและเพิ่มฐานผู้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หก ค่ะ มีฟีเจอร์การทำงานร่วมกันที่ยอดเยี่ยม Canva เสนอเครื่องมือให้สมาชิกในทีมทำงานร่วมกันในโปรเจกต์เดียวกัน สามารถแบ่งปันความคิดเห็นและการเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้อย่างเรียลไทม์นะคะ ซึ่งมีความสำคัญมากขึ้นในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ สองกลยุทธ์การตลาดของ Canva นะคะ กลยุทธ์ทางการตลาดของ Canva โดยรวมมุ่งเน้นที่หลักการสำคัญบางประการได้แก่ โมเดลฟรีเมียมของ Canva เป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตที่สำคัญ แพลตฟอร์มนี้มีชุดเครื่องมือออกแบบพื้นฐานใช้งานฟรี สร้างกราฟิกง่ายๆ การได้มาซึ่งผู้ใช้ Canva ได้สร้างฐานผู้ใช้จำนวนมากมหาศาล ช่องทางการหาที่ผู้ใช้ที่หลากหลาย ตัวอย่างเช่น โปรแกรมการแนะนำของบริษัทที่ให้รางวัลแก่ผู้ใช้ด้วยเครดิตค่ะ ยังได้ร่วมมือกับธุรกิจและองค์กรเพื่อให้พวกเขาสามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มได้ การตลาดเนื้อหาเนื้อหาบล็อกของ Canva เป็นศูนย์กลางของ Content Market ที่ออกแบบมาเพื่อให้ความรู้และสร้างแรงบันดาลใจแก่ผู้ใช้ บริษัทเผยแพร่บทความแบบฝึกหัด และกรณีการศึกษาเกี่ยวกับหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบ การตลาดบนโซเชียลมีเดียนะคะ Canva มีตัวตนบนโซเชียลมีมีเดียที่แข็งแกร่งในหลายแพลตฟอร์ม รวมถึง Facebook Instagram Twitter Pinterest สร้างขึ้นเพื่อดึงดูดผู้ติดตามและส่งเสริมแบรนด์ของบริษัทค่ะ ความร่วมมือ Canva ได้สร้างความร่วมมือกับธุรกิจองค์กรต่างๆ เพื่อให้โปรโมทแพลตฟอร์ม เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงงานออกออกแบบของ Canva ได้โดยตรงจากบัญชี Dropbox ของตนค่ะ แนวทางการสร้างแบรนด์ที่มีประสิทธิภาพ Canva ได้สร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่แข็งแกร่ง โดยเน้นไปที่จุดเด่นในการใช้งาน ราคาย่อมเยา มีความอเนกประสงค์ กลยุทธ์การตลาดของ Canva นะคะ ช่วยให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างไร กลยุทธ์กลยุทธ์ทางการตลาดของ Canva มีบทบาทสำคัญในการเติบโตในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งได้มาจาก User อย่างรวดเร็วค่ะ Canva เติบเติบโตจากสตาร์ทอัพขนาดเล็กสู่บริษัทมูลค่าพันล้าน ภายในเวลาไม่ถึงทศวรรษนะคะ ขณะนี้แพลตฟอร์มมีผู้ใช้มากกว่า หกสิบ ล้านคนในประเทศ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศ โมเดลฟรีเมียม โปรแกรมอ้างอิง และพันธมิตรทางธุรกิจของ Canva ช่วยให้บริษัทได้รับ User ได้อย่างรวดเร็วค่ะ การรับรู้ถึงแบรนด์นะคะ ความพยายามทางการตลาดของ Canva ช่วยให้บริษัทสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นที่ยอมรับทั่วโลก ความภักดีของผู้ใช้ การมุ่งเน้นของคนของ Canva ในการให้คุณค่าแก่ผู้ใช้ ช่วยให้บริษัทสร้างฐานผู้ใช้ที่ภักดีได้อย่างมั่นคง แข็งแรง ด้วยจุดเด่นที่ใช้งาน ทุกปัจจัยล้วนมีส่วนที่ทำให้แพลตฟอร์มนี้ได้รับความนิยมตั้งแต่ในหมู่บุคคลและธุรกิจค่ะ
สรุปครับ โดยสรุปแล้วกลยุทธ์ทางการตลาดของ Canva ถือเป็นตัวขับเคลื่อนหลักในความสำเร็จของบริษัท Canva ได้สร้างฐานผู้ใช้จำนวนมหาศาลและแบรนด์ที่แข็งแรง ซึ่งเป็นที่รู้จักทั่วโลก ผ่านรูป แบบพรีเมียม ช่องทางการรับผู้ใช้การตลาด เนื้อหาการแสดงบน แสดงตนบนโซเชียลมีเดีย และการเป็นพันธมิตร การมุ่งเน้นของบริษัทในการมอบคุณค่าแก่ผู้ใช้ได้ ช่วยสร้างฐานภูมิใช้ที่ภักดี และ ความพยายามทางการตลาดของบริษัทก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ การมุ่งเน้นของ Canva ในการปรับปรุงและขยายข้อเสนออย่างต่อเนื่อง ช่วยให้ Canva นำหน้าคู่แข่งและยังมี และยังคงมี ความเกี่ยวข้องในตลาดที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การอุทิศตน ของบริษัทในการรับฟังและนำความคิดเห็น จากผู้ใช้ไปปฏิบัติ ยังช่วยสร้างชุมชนที่ภักดีของลูกค้าที่ชื่นชมวิธีการที่เน้นผู้ ใช้เป็นศูนย์กลาง โดยรวมแล้วความสำเร็จของคน ของ Canva เป็นข้อพิสูจน์ถึงพลัง ของการรวมเทคโนโลยีที่เป็น นวัตกรรมเข้ากับความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับ ความต้องการและความพึงพอใจ ของลูกค้าในขณะที่บริษัทใหม่ๆเติบโตและขยายตัวอย่างต่อเนื่องครับ ขอบคุณครับ